สวัสดีครับ อาจารย์ตุ้ยพุทโธนิเมสิทธิเมนะครับเป็นหมอเสน่ห์แห่งเมืองน้ำดำนะครับ การทำเสน่ห์นะมันมีมาแต่ช้านานแล้วครับมาแต่โบราณเกิดก่อนพุทธกาลด้วยซ้ำนะครับ เป็นศาสตร์แห่งของนครจำปาสีของทางสุรินทร์เรียกผัวกลับรับเมียคืนทำเสน่ห์ผูกหุ่นจากรุ่นสู่รุ่นครับ เป็นการสืบทอดมาครับ อันนี้เป็นการสืบทอดมาของยายทวดเป็นของศาสตร์แห่งเสน่ห์ถามว่ามีมาตั้งแต่เกิดไหมไม่นะครับรับขันตั้งแต่อายุ8 ขวบครับ นั่นแหละรับขันครูต้องเป็นครูศาสตร์แห่งเสน่ห์เท่านั้นครับที่ทำเสน่ห์ได้ ถามว่าทุกคนอ่ะก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคนปกติเลยครับ แต่ว่านี่มันจะแตกต่างกันที่เคล็ดวิชาเคล็ดวิชานี่มันจะมีสองอย่างวิชาการกับวิชาของนี่แหละครับศาสตร์แห่งความเชื่อ คือพิธีกรรมที่เราได้ทำ7 คืน 7 คืนที่เราได้ทำมีอะไรบ้าง จะดูไล่ตามลำดับเลยนะครับ คืนที่1ถึงคืนที่3สวดเรียกจิตตามตำราพจสารสะกดพญาช้างใจอ่อนเอามาสะกดดวงจิตของมนุษย์คืนที่4ถึงคืนที่5ปลุกหุ่นชีวิตรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือขันธ์ทั้ง5ของคนรวมทั้ง32อาการของมนุษย์ปลุกเสกใส่ที่รูปภาพรูปถ่ายเปรียบเสมือนตัวแทนของบุคคลคนนั้นแล้วชื่อจริงนามสกุลวันเดือนปีเกิดเครื่องชี้ชะตากำหนดชีวิตเรียกสูตรเรียกนามในคืนที่4คืนที่5คือคืนปลุกหุ่นชีวิตคืนที่6จะเป็นคืนเส้นผีเรียกมาเพื่อมากินแล้วมาช่วยในเรื่องของความรัก คืนที่7จะเป็นคืนฝังหุ่นทุกอย่างถือเป็นเคล็ดวิชาแล้วให้ลูกศิษย์ลูกหาสวดภาวนาจิตเองทุกวันตอนตื่นนอนและตอนก่อนนอนคาถา9จบครับ ของแรงเหรอครับไปในที่สถานที่อาถรรพ์นี่ครับทางสามแพร่ง ตามตำรามาทางสามแพร่งทางที่ที่มีวิญญาณพวกชุกชุมไม่ว่าจะเป็นหน้าเมนหลังเมนใต้ฐานเมนบริเวณวัดทั้งหมดที่มีสถานที่ดวงจิตหรือดวงวิญญาณของบุคคลคนนั้น รวมไปถึงการ ที่ทำอยู่ในเมนเลยนะครับในการผูกหุ่น ทำเสน่ห์ครับ ใช่ใช่ไม่ได้ทำให้ทุกคนหนึ่งต้องดูตามหลักความจริงก่อนนะครับต้องดูตามหลักความจริงยังไงคืออายุต่ำกว่า20ไม่สามารถรับทำให้ได้คู่แห่งเวรแห่งกรรมคู่แห่งประสบการณ์คู่แห่งการแลกเปลี่ยนถามหารักแท้น้อยหรือยังไม่บรรลุตามนิติภาวะ2จะเป็นคู่ผัวน้อยเมียน้อยก็ไม่รับทำให้แนะนำไปทำทางอื่นไม่ใช่ทำทางอื่นแนะนำไปในทางอื่นนะแม้ที่พอจะช่วยเหลือได้ไม่ว่าจะเป็นพวกผงเสน่ห์ยาแฝดพวกเครื่องรางของขลังแต่เราไม่รับทำพิธีให้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยยึดตามหลักความจริงหลักความจริงคือยังไงแล้วมันจะมี3 ปี 2 ปีที่เลิกลากันแบบนี้ก็ไม่ทำ ถามว่าทำไหมมันก็ 50-50 เนาะโอกาสที่สำเร็จมันก็น้อย เพราะว่าศาสตร์แบบนี้เปรียบเทียบระหว่างสีขาวกับสีดำสีขาวคือศาสตร์แห่งเวลาสีดำคือศาสตร์แห่งจิตใจสีขาวมากเวลามากคุณลองเอาสีดำไปจุ่มสีแห่งจิตใจไปจุ่มยังไงมันก็ต้องเจือจางผิดแต่อย่าให้สีขาวกลืนกินในศาสตร์นั้นโอกาสที่สำเร็จมันก็น้อยเปรียบเทียบได้ระหว่างเวลาเวลานานความทรงจำมันก็เลือนลางแบบนี้แต่ว่ามันก็เป็นที่พึ่งทางสุดท้ายให้คนได้ครับ เคสแบบไหน <laughs> มันก็ร้อยแปดพันประการเนาะ ส่วนมากก็ผัวหนีเมียหน่ายเห็นไหมผัวเลิกเมียลาคู่ที่ทำ ต่างคนก็ได้เห็นรอยยิ้มเนาะในการประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของ หลังปีใหม่เนี่ยนะครับ หลังปีใหม่ก็ได้จดทะเบียนสมรสกันของคู่ผัวคู่เมียแล้วเป็นพนักงานขับรถ ไอ้นั้นเป็นคนนั้นเป็นพนักงานขับรถแล้วก็มีเมียน้อยแล้วก็มาทำเมียหลวงก็มาทำพิธีกับทางเราก็ได้ประสบความสำเร็จ ที่หลังจากเลิกลากันสามเดือนครับ ถามว่าเยอะไหม ถามว่าเยอะไหมเยอะจนตอบไม่ทันแต่เราก็ ดูอ้างอิงตามหลักความจริงโดยการโทรคุยสนทนาปรึกษาสายเท่านั้นเราไม่ได้ทำมั่วไม่ได้หวนได้หวนทำหวนได้หวนนอนอีกอย่างหนึ่งประการหนึ่งไม่ใช่เรื่องสนุกที่จะมาผูกเวรผูกกรรมให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่ใช่เรื่องสนุกที่จะมาลองกับสิ่งที่มองไม่เห็นวิญญาณนับร้อยๆดวงอยู่หน้าเมรุไม่รู้ว่ามันจะเล่นอันนี้มันก็จะเป็นแก้เคล็ดเนาะในส่วนของการแก้เคล็ดแม้จะมาในรูปแบบไหนก็ช่างสามารถเราทำให้ได้แต่ว่าในส่วนของเวรของกรรมมันก็แล้วแต่เวรแต่กรรมบุคคลใดบุคคลหนึ่งในการแก้เคล็ดก็เป็นการปล่อยปลาปล่อยปลาแบบนี้เห็นไหม ถวายเทียนคู่ มันอยู่ที่ความเชื่อและวิจารณญาณในการทำพิธีถ้าถามถึงทำแล้วเนี่ยจิตใจเรานิ่งจิตใจเราสงบหรือทำแล้วไม่ได้เกิดความงมงายอันใดอันหนึ่งถามว่าปาฏิหาริย์มันมีจริงไหมมันก็อยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธาอีกนะทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจของคน นั่นแหละศรัทธาเราน่ะ มันไม่จำเป็นที่ราคาเท่าไหร่ค่าครูเท่าไหร่อันนี้ไม่ต้องมาถามไม่ต้องมาถามต้องรู้จักรายละเอียดก่อน ค่อยถึงจะบอกได้กลัวทุกคนจะรู้ในส่วนของเรื่องรายละเอียดเราไม่ได้บอกพิธีค่าครูมั่ว